สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็พบกันวันนี้วันเสาร์ ที่ 31 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นะครับทักทายคุณวรายุทธ นะครับแล้วก็ท่านอื่นๆที่เข้ามาตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้ทักทายเพราะว่ากำลังกิน ขนมปังกับกาแฟอยู่สวัสดีคุณสมบัตินะครับ ก็ จำเป็นต้องกินครับเนื่องจากมันมียา ที่ต้องรับประทานหลังอาหาร ส่วนหนึ่งคือยาความดัน <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเลยอ่ะกินก็กิน ปกติผมไม่กินหรอกครับอาหารเช้าขี้เกียจ เหตุผลเดียวนะครับ ตื่นมาถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้ไลฟ์กับคุณผู้ชมเนี่ย ตื่นมาปุ๊บก็จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปสักพักหนึ่งก็ไปออกกำลังกาย แล้วผมก็จะหายไปเลยไปกินอีกทีนึงก็ตอนบ่ายๆประมาณนั้น สวัสดียามเช้านะครับคุณ บางทีอ่านไม่ออกนี่ขออภัยนะครับ <laughs> สวัสดีด้วยครับทักทายทุกท่าน วันนี้เรายังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของทักษิณชินวัตร คุณแม่ฮะคุณแม่ครับ แล้วก็ เรื่องราวของสมศักดิ์เทพสุทิน เรื่องราวของโฆษกสธ.ซึ่งย่อมาจาก สาธารณสุขสเนี่ยเขาจะมีสองตัวสแรกคือสสลาอันนี้หมายถึง กระทรวงศึกษาธิการ บางคนไปเรียกสคศาลาผมก็ไม่เข้าใจว่าจะไปเรียกสคศาลาทำไมก็ในเมื่อมันสศาลามันก็คือสศาลานะครับแต่ก็แล้วแต่ฮะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน สวัสดีครับกำลังดื่มกาแฟเช่นกันแหมเช้าๆอย่างนี้ให้ไปดื่มเบียร์เหรอฮะ <laughs> อย่าเลย สบายๆครับไม่มีอะไรมากมายไม่มีพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีคนทักบอกทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูดีหน่อยอันนี้คนที่ทักนี่เป็นพรรคพวกกันเองก็เลยบอกว่า จะเปลี่ยนไปทำไมอ่ะก็ในเมื่อ เราก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการทำรายการเพื่อการค้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นหรอกครับถ้าทำในทีวีนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่เอาผมทำอย่างนี้ผมสบายใจกว่า ก็อย่างที่บอกไปคือเราอยู่ ในเรื่องของ ทักษิณเรื่องของสมศักดิ์เรื่องของโฆษกกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวานนี้ไฮไลท์หนักๆก็คงจะไปอยู่ที่คำชี้แจง ของสมศักดิ์ปริศนานันทกุล เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ผมขำมากนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องมีแพทย์อีก2คนเนี่ยไปยืนขนาบด้านหลัง เห็นไหมฮะ รู้สึกจะเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ คือคนเป็นข้าราชการเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เขาก็ต้องมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานให้สอดคล้องกับรัฐมนตรีที่มาว่าการตามนโยบายของรัฐบาล อันนี้เอาตามหลักเกณฑ์ก่อนนะครับเอาตามหลักเกณฑ์ก่อน แต่ว่า <coughs> ในทางปฏิบัติเนี่ย คนที่ยืนอยู่ด้านหลัง สมศักดิ์เทพสุทินเมื่อวานนี้จะต้องเข้าไปเป็นกรรมการแพทยสภาด้วย ผมไม่รู้นะครับว่าในใจคุณหมอคิดอะไรอยู่ในวันที่12นี้ แต่ผมดักคอไว้ก่อน มันอาจจะมีคำสั่งให้รัฐมนตรี จากรัฐมนตรีให้หมอทั้งสองคนนี้เนี่ยไป ปฏิบัติราชการอาจจะไปต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าอาจจะมี ประมาณว่าฉุกเฉินอะไรขึ้นมาทำนองนี้นะครับเพราะว่าจะได้ลดจำนวนเสียงที่จะ โหวตในที่ประชุมแพทยสภาเนี่ยลงมาเพราะว่าโดยตำแหน่งถ้าไม่อยู่ หรือไม่อยู่ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องได้อย่างน้อย2ใน3ก็คือ43คนใช่ไหมฮะนั่นแหละประมาณนั้นตัวเลขกลมๆนะครับ <coughs> ถ้าอยู่ไม่ถึงเนี่ย ยังไงก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะฉะนั้นต้องล็อบบี้กี่คนล่ะครับ70คนเอา70ตั้งหารด้วย43นะครับต้องล็อบบี้ อย่างน้อยๆ20กว่าคน คุณผู้ชม20อ๋อดีครับคุณประหยัดนะครับวิ่งออกกำลังกายไปด้วยฟังไปด้วยดีครับดีครับผมเห็นด้วยนะครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี อย่างน้อยๆเนี่ยต้อง เอา70ตั้งอ่ะแล้วลบด้วย43อ่ะตกเท่าไหร่ครับ53 63 27คนประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องมากกว่า27คืออย่างน้อยต้อง30คน คำถามคือว่า ถ้า ไม่ใช่หมอ อาจจะล็อบบี้ได้นะครับอาจจะล็อบบี้ได้อันนี้ไม่ได้เป็นการดูหมิ่นดูแคลนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าคนที่เรียนหมอเนี่ยผมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขามีจรรยาบรรณมากกว่าผมเยอะ <laughs> นี่พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นการจะไปล็อบบี้หมอ ด้วยเงินเหรอด้วยตำแหน่งเหรอ ด้วยอะไรต่อมีอะไรเหรอ น่าคิดนะครับน่าคิด แต่ผมเชื่อว่าแพทยสภาเนี่ย คนที่เป็นหมอเขาต้องมีจรรยาบรรณ ในระดับที่สูงกว่าคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อสูงกว่าคนอื่นการล็อบบี้จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่ แพทยสภาอยู่ที่สมาชิกแพทยสภาว่าจะ รับหรือไม่รับอย่างไร แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับความถูกต้องเนี่ยมันมีอยู่ในสังคมเพียงแต่ว่ามันจะปรากฏออกมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมซึ่งในที่ประชุมถ้าเกิดสมมติว่ามีการโหวตแบบโหวตลับผมว่าจบนะ ถ้าโหวตลับผมว่าจบ แต่ถ้าโหวตไม่ลับอาจจะไม่จบ นะครับ อาจจะไม่จบกัน มี บทความจากอาจารย์ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์ พอแตะปุ๊บมันก็หายปั๊บ อาจารย์ปฐมพงศ์เนี่ยอยู่ที่ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางบุรพคดีศึกษา อาจารย์เขียนบทความไว้อย่างนี้ครับบอกว่า วงการแพทย์กับพยาบาลควรจะช่วยกันไล่นักการเมืองคนนี้ซึ่งหมายถึงสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยออกจากการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แล้วครับ เนื้อหาอาจารย์บอกว่าอย่างนี้นะครับ คนที่เป็นหมอต้องเรียนเก่ง มีความชำนาญเฉพาะทางแล้วก็มีจรรยาบรรณหรือว่าจริยธรรมทางการแพทย์ คนที่เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ต้องเรียนเก่ง มหาวิทยาลัยต่างๆถึงจะแต่งตั้งให้เป็นครูอาจารย์ไปสอนคนอื่นเขาได้ คนในอาชีพวิศวกรก็ต้องเก่งเพราะว่าต้องใช้สติปัญญาวิเคราะห์โครงสร้างของตึกและสร้างตึกขึ้น ด้วยความปลอดภัย คนอาชีพพยาบาลก็ต้องชำนาญเฉพาะทางจึงจะสามารถดูแลคนไข้ได้ แต่ว่าอาชีพนักการเมืองเนี่ยเป็นอาชีพเพียงอาชีพเดียวเท่านั้นแหละครับที่ต้องการคนมาเลียแข้งเลียขานายเก่งอย่างเดียวชีวิตก็ก้าวหน้าได้ กี่ปีผ่านไปก็ไม่จำเป็นต้องมีจิตสำนึกใดๆเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องมีจรรยาบรรณใดๆทั้งสิ้น กฎหมายไหนที่ขวางนายก็ทำลายกฎหมายมันซะ ระเบียบไหนที่ขวางนายก็ทำลายระเบียบมันซะ จรรยาบรรณไหนที่ขวางนายก็ทำลายจรรยาบรรณมันซะ ไม่ต้องมีจรรยาบรรณใดๆเอาใจนายเก่งอย่างเดียวก็ก้าวหน้าได้ คนที่ไม่เคารพมติแพทยสภาเนี่ยไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ เพราะว่าแพทยสภาคือคนที่ดูแลจรรยาบรรณของผู้ประกอบการเวชกรรมทั่วประเทศ คุณสมศักดิ์เนี่ย ไม่เคารพมติแพทยสภา จะอยู่ทำงานกับวงการแพทย์ได้ยังไงครับเพราะว่าจิตสำนึกในมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยต่ำเกินกว่ามาตรฐานวิชาชีพแพทย์ที่จะยอมรับกันได้ กลายเป็นว่าเอาคนที่มีมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพต่ำ เอามาคุมคนที่มีจรรยาบรรณสูง คนในวงการวิชาชีพแพทย์ทั่วประเทศควรจะต้องตื่นตัวไม่ควรยอมให้นักการเมืองที่มีจิตสำนึกต่ำเช่นนี้เนี่ย เป็นผู้นำส่วนงานและทำลายระบบจรรยาบรรณที่มีกันมาอย่างยาวนานนะครับ เนี่ยครับเป็นความเห็นของ อาจารย์ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์ผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีคุณผู้ชมถามว่าถ้าเกิดจะลงชื่อ เพื่อที่จะเรียกร้องให้สมศักดิ์เทพสุทิน จากสุโขทัยลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อการทำหน้าที่ในการเป็นสภานายกพิเศษเนี่ยนะครับ จะทำยังไง ผมแนะนำอย่างนี้นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปในเพจของคุณ พี่รังรอง ใช่ไหมฮะทัพพรังสี เข้าไปในนั้นปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเธอจะมีการรณรงค์อยู่อันนี้เป็นภาคประชาชนจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้เกิดจากภาคการเมืองออกมารณรงค์อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราไปหวังพึ่งนักการเมืองไม่ได้หรอก ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนเมื่อค้านเหมือนกันแหละ นะครับพรรคพลังประชารัฐดูดีกว่าด้วยซ้ำไปคุณผู้ชม ค้านแบบเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นวิชาการหน่อยแล้วก็เขาก็จะเอาจริงเอาจังนิดหนึ่ง ตอนนี้นะฮะเอาตอนนี้ก่อน ส่วนประชาธิปัตย์ มันก็ก้ำกึ่งกึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านไอ้หัวก็อยากจะเป็นรัฐบาล อีกฝั่งนึงก็อยากจะเป็นฝ่ายค้านมันถึงได้ตกต่ำอยู่ทุกวันนี้ครับประชาธิปัตย์ทุกวันนี้นะครับ ใครอีกอะ พรรคอะไรอีกครับที่เป็นฝ่ายค้านมันก็มีอยู่แค่นี้ 3-4 พรรคเนี่ยนะครับหลักๆนอกนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะเป็นพรรครัฐบาลทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวังว่า เราจะพึ่งสสเลยครับ ไม่มีประโยชน์เพราะพึ่งไม่ได้ ในเมื่อพึ่งไม่ได้จะไปพึ่งทำไมเราก็ต้องพึ่งภาคประชาชนด้วยกันเอง ถามว่าภาคประชาชนมีใครบ้างก็มีนี่แหละครับมีคุณผู้ชมมีผมนี่แหละ แล้วก็มีใครต่อใครที่เขาพยายามจะ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ออกมาโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณพี่รองๆอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้หรือจะเป็นคนอื่นก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาเราก็จะถ่ายทอดเอาเฉพาะ ข้อมูลในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับเรื่องอื่นไม่สนใจหรอกครับตามสบาย เรื่องอื่นไม่สนใจตามสบายหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า ข่าวหรือว่าข้อมูลที่บางทีเนี่ยมีคนก็ส่งเข้ามาอย่างนี้ อย่างเช่นประโยคที่บอกว่าแพทยสภาทำผิดไม่ได้หรือยังไงเอา <laughs> อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เราจะไม่ถ่ายทอดความคิดนี้ไปยังคนอื่นนะครับเพราะเป็นความคิดที่ไม่ได้เรื่อง แพทยสภาเนี่ยมันเป็นองค์กรครับมันไม่ได้เป็นตัวบุคคล แพทยสภาเนี่ยเขามีหน้าที่ในการ พิจารณา กรณีของการทำผิดจรรยาบรรณของแพทย์ทั่วประเทศนะครับอย่าลืมว่าแพทย์ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นสมาชิกแพทยสภา นี่ดีนะคุณผู้ชมมันไปแอบตั้งสมาคมแพทย์อะไรขึ้นมาสารพัดอย่างเดี๋ยวก็มีอีก เดี๋ยวให้ดูเถอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอยู่จากแพทยสภามันคือองค์กร ทางการแพทย์ผิดไหมไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าเขาพิจารณาจาก เงื่อนไขของ ความจริงที่เราเรียกว่าการปฏิบัติของแพทย์ มันก็เหมือนกับเราตีกรอบให้ลูกเราอยู่บ้านต้องทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแต่ปรากฏแล้ว ลูกเรากลับไม่ทำ ไปทำผิดซะอย่างนั้นแหละมันก็เป็นเรื่องเฉพาะภายในบ้านถูกไหมฮะจะไปบอกให้ข้างบ้านมานั่งตีลูกเราเหรอไม่ได้หรอกครับนี่เป็นเรื่องภายในสมาคมเขาอย่าไปยุ่งกับเขา แต่เราก็ได้เห็นว่านักการเมืองบางคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปวุ่นวาย ในทางการเมือง เยอะมากนะครับอย่างเช่นกรณีของสมศักดิ์ปริศนานันทกุลอย่างนี้เป็นต้น ขออภัยสมศักดิ์เทพสุทินอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้อย่าว่าแต่พูดถึงเรื่องของ คดีทักษิณเลยครับยังมีเยอะหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องมาอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชม การที่สมศักดิ์ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ ถ้าใครที่ตามอยู่เนี่ยคงจะทราบดีว่า ผมนั่งฟังนะครับนั่งฟังตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเลย มันจะไม่ต่างไปจาก สิ่งที่ มีรายงานข่าวออกมาเป็น paper นะครับ ผมนั่งฟังตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนผมอ่านซ้ำนึกออกไหมคุณผู้ชมเพราะผมอ่านไปแล้ว กับ หนังสือที่สมศักดิ์ส่งไปถึงแพทยสภาอ่านไปเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ แล้วพอมาดูตอนเย็นหลังจากที่เขามีการแถลงข่าว ดูปุ๊บผมก็พอจะนึกภาพออกแล้วครับว่าภาษาที่ใช้เนี่ยไม่ใช่ภาษาของสมศักดิ์เพราะสมศักดิ์ก้มอ่านตลอด นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่สมศักดิ์ก้มอ่านเนี่ยมันคือการเขียนมาในกระดาษซึ่งสมศักดิ์ก็ไม่แน่ใจกลัวจะพูดผิดก็เลยต้องก้มอ่าน เหมือนนายเขาแล้วครับก้มอ่านเป๊ะเลย ทีนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรการก้มอ่านคำตอบคือ คนที่เป็นเจ้ากระทรวงคนที่เป็นสภานายกพิเศษมีคนเดียวเท่านั้นนะครับในประเทศไทยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปกติคนระดับนี้เนี่ย ถ้าจะพูดจะแถลงอะไรก็แล้วแต่ เขาไม่ต้องอ่านหรอกครับ แล้วไม่จำเป็นต้องอธิบายรายละเอียดอะไรมากมายขนาดนี้นะครับถูกไหมฮะ อย่างมากก็ผมส่งมาแล้วนะครับผมขอคัดค้านไม่เห็นด้วยกับมติของแพทยสภาในการลงโทษ เพราะว่าหมอเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไร ก็แค่นี้พอแต่นี่คือไปอ่านรายละเอียดซึ่งเข้าใจว่าจะมีคนที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยเขียนให้สมศักดิ์อ่านเพราะมันตรงกับที่สำนักข่าวอิสลาเอามาลงเป๊ะเลย เป๊ะเลยแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้คัดค้าน ด้วยความรู้สึกของตัวเองไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ แต่เป็นการคัดค้านตามคนเขียนที่เขียนบทให้มา แล้วให้สมศักดิ์เนี่ยไปอ่าน ผมถึงบอกไงคุณผู้ชมว่า ใครที่ไม่ใช่หมอเนี่ย คุณจะไม่เข้าใจ ในเรื่องกระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการในการ ดูแลรักษาคนไข้ซึ่งมันถึงต้องมีเวชระเบียน กำกับเอาไว้ ใช่ไหมครับ